เอ้ย มันจะโดด เฮ้ย โทรศัพท์กู โอ้ย
เหตุเกิดจากไม่ยอมออกจากห้องกันจนไอ้สามแสบมาตามถึงหน้าห้อง ก็วันนี้พ่อมันไม่ได้ออกไปทำงาน มันรู้ด้วยนะ พ่อไอ้สามแสบเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยตอนที่ไปขึ้นฟาง เห็นไม่ออกจากห้องกันสักทีก็พากันมายืนบ่นยืนเรียกอยู่หน้าห้อง ก็คืออยากให้ออกไปเล่นด้วยนั่นแหละทุกคน ที่ไม่ยอมออกจากห้องก็เพราะพ่อมันนะแผลเกิดอักเสบ บ่นปวดหัวน่าจะมีไข้ร่วมด้วย ก็ไม่รู้ไปทำอีท่าไหน เท้าไปสอดกับเหล็กบนรถที่มาใส่ฟาง หนังตรงนิ้วโป้งเปิดเป็นแผลเวอะ พอเห็นกี้เปิดประตูให้ก็ดีใจจะพากันเข้าห้อง กี้ก็บอกให้ออกไป เข้าห้องไม่ได้เดี๋ยวห้องเลอะ แล้วไอ้ฟูกับไอ้เมฆทุกครั้งที่ดีใจมันก็ชอบกระโดดใส่
โอ้ย ได้หมดเลย กระโดดทำไม
โดดถีบบ้าง โดดใส่หัวมั่ง โทรศัพท์ร่วงเพราะพวกมันสองตัวไม่รู้กี่ครั้ง ออกมาจากห้องก็นึกขึ้นได้ว่าไอ้ฟูกับไอ้เมฆยังไม่ได้อาบน้ำ เพราะเมื่อเช้าอาบให้ไอ้หมอกไปแล้ว ส่วนไอ้สองตัวพอเห็นอาบให้ไอ้หมอกปุ๊บพากันวิ่งหนีเลย ยืนเรียกเป็นพักมันก็ไม่มากันสักที มันรู้มันพากันไปแอบอยู่หลังบ้าน รอมันสองตัวไม่ไหวเลยเดินเข้าไปเล่นกับพ่อมันในห้องจนเผลอหลับไป แต่เผลอหลับไปนานหน่อยจนเกือบเย็น ไอ้สามตัวถึงมาตามถึงหน้าห้องไงทุกคน <laughs> แต่พอถึงเวลาอาบจริงๆก็ให้อาบแบบยอมจำนนนะ ก็พ่อมันยืนถือไม้อยู่ข้างๆงั้น <laughs> ระหว่างที่อาบน้ำไอ้เมฆกับไอ้ฟูอยู่ ป้ากับฟิวก็โทรมาชวนไปกินหมูกระทะที่บ้านย่า ตอนแรกก็ว่าจะไม่ไปอ่ะ ก็พ่อกับฟิวป่วยปวดหัวนั่นแหละทุกคน แต่ตอนที่คุยโทรศัพท์อยู่ก็ฟิวได้ยินไง พอได้ยินว่าชวนไปกินหมูกระทะเท่านั้นแหละ แม่ไปไป ก็ฟิวอยากไป ก็คือของโปรดของเขานั่นแหละ ไอ้เมฆกับไอ้ฟูก็นั่งมองอารมณ์แบบมึงไปอีกแล้วเหรอ ทิ้งกูอีกแล้ว <laughs> พอไปถึงบ้านย่ากับฟิวก็มืดตื้อเลย ก็มีญาติสนิทมิตรสหายนั่งคุยกัน นั่งดื่มน้ำอารมณ์ดีกัน <laughs> ส่วนกี้นั้นก็ไม่รอแล้ว ก็เขาชวนมากินหมูกระทะเนาะ เราก็ต้องมานั่งกินหมูกระทะไงทุกคน <laughs> นั่งกินกันไป นั่งเม้ามอยกันไป ดูเวลาอีกที หู 4 ทุ่มแล้ว ที่ตกใจนี่คือตอนเช้าก็ฟิวต้องไปโรงเรียนนะทุกคน แล้วตอนนี้ก็ยังนั่งอยู่ที่บ้านย่า น้ำก็ยังไม่ได้อาบกันตอนที่พากันมาเนี่ย ตอนจะมาก็บ่นป้ากับฟิวไปแล้วยกหนึ่งนะ ว่าวันเสาร์อาทิตย์ทำไมไม่ชวน ทำไมต้องชวนวันที่เด็กไปโรงเรียนด้วย ป้าตอบมาว่า ก็มันนึกอยากกินวันนี้ไง โอเค เข้าใจก็ได้ <laughs> แต่ต่อไปไม่เอาแบบนี้แล้วนะ กินหมูกระทะอิ่มก็ใช่ว่าจะได้กลับเลยนะ ยังมานั่งเม้ามอยกันต่ออีกอะ ไม่รู้จะคุยอะไรกันจริงจัง ปานไม่ได้เจอกันมาเป็น 10 ปี ก็เหมือนว่าตัวเองด้วยนี่แหละ <laughs> พอกลับถึงบ้านเท่านั้น โอ้โห 5 ทุ่มครึ่ง รีบไปอาบน้ำนอนหลับให้ไวเลยนะกาฟิว ส่วนกี้นั้นอาบน้ำเสร็จแล้วก็ขอตัวนอนก่อนนะทุกคน ฝันดีครับ